สวัสดีครับ สวัสดี FC ไผ่ทรีพ้อยต์เช้าวันนี้ก็มีบาส WNBA ทำการแข่งขันกันทั้งหมด 5 สนามด้วยกัน 2 สนามจาก 5 สนามในวันนี้ครับที่ไผ่ทรีพ้อยต์คิดวิเคราะห์แล้วประมวลผลออกมาให้ในวันนี้ จะเป็น 2 คู่ไหนไปตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้ครับ เมื่อวานนี้ผลงานก็ถือว่าไม่ได้ไม่เสียละกันครับ เพราะว่ามา 1 แล้วก็โดนไป 1 ตัวที่เน้นๆเลยครับอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เนี่ยโอ้โหเป็นต่อถึง 10 คะแนนถึงขั้นแพ้คาบ้าน และอีกหนึ่งคู่ครับให้เป็นบาสรองเนาะเมื่อวานนี้บาสรองก็ทำงานกันนะครับ อย่างทางด้านวอชิงตันมิสติกนะครับก็เอาชนะซีแอตเทิลสตอร์มไปได้ สำหรับพี่ๆใดครับที่กำลังมองหาชมรมบาสเกตบอลอยู่นะเวลานี้ อาจจะดูเบาบางครับในช่วงนี้ แต่ก็อยากให้ทุกคนครับลองเข้ามาสัมผัสบรรยากาศชมรมบาสภายในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์หน่อยแล้วกันนะครับ ทางเข้านะครับอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ อ่านคำบรรยายใต้โปรไฟล์สักนิดแล้วสะกิดมาหากัน หรือให้แอดไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 สำหรับใครสนใจครับผมจะขึ้นไลน์แอดไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับวันนี้ 1 คู่เริ่มต้นที่คู่เที่ยงคืนเลย ตามเวลาประเทศไทยทางด้านคอนเนติเดซันแหมผลงานต้องบอกว่าห่วย ไม่รู้จะห่วยยังไงนะครับ 8 เกมหลังสุดนะครับ ชนะได้แค่เกมเดียวแพ้ไป 7 เกม และเวลาแมตช์ที่แพ้เนี่ยนะครับ มันเป็นการแพ้ที่แบบว่าสู้แบบไม่ได้ แพ้แบบขาดลอยแทบทุกเกมเลย วันนี้ครับต้องมาเจอน้องใหม่อย่าง Golden State Valkyries ที่ผลงานในปีนี้ครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ แพ้ 12 ชนะ 11 นะครับ ก็ดูแล้วก็ยังทรงๆอยู่ แต่ก็ยังดูแล้วมีลุ้นครับในการเข้าพื้นที่ Play Off อยู่นะครับ ถ้ายังสามารถทำผลงานได้ดีต่อไป วันนี้ครับเจอทีมแบบที่สมควรต้องชนะต่อที่ 5.5 ไม่แปลกครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะ ก็บอกว่า Golden State Valkyries ครับที่มีความมุ่งมั่นที่จะต้องการเก็บชัยชนะครับ เพื่อทำอันดับเข้าลุ้น Play Off เป็นครั้งแรกของสโมสรนะครับ เพราะว่าปีนี้ Golden State Valkyries เองก็ก่อตั้งมาเป็นแค่ปีแรกเท่านั้นเอง น่าจะเอาชนะ Connecticut Sun ที่เวลาแพ้ใครแพ้เยอะได้อย่างแน่นอนครับ ตัวเน้นตัวแรกให้มองที่ทางด้านทีมเยือนอย่าง Golden State Valkyries มาต่อคู่ที่ 2 ครับทางด้าน Minnesota Lynx ที่ในปีนี้ผลงานยอดเยี่ยมเอามากๆครับ ถ้ายังรักษาผลงานแบบนี้ต่อไปโอกาสเป็นแชมป์เนี่ย มีแน่นอน แข่งมาทั้งหมดนะครับทางด้านลิงเองเนี่ย 26 เกม ชนะไป 22 และแพ้ไป 4 เกม และที่สำคัญยามใดที่หมาป่าผู้หญิงตัวนี้ได้เฝ้ารังไม่เคยแพ้ใคร แมตช์ล่าสุดเนี่ยชนะลาสเวกัสแบบกระจุยกระจายแบบศพแทบจะจำศพแทบไม่ได้ ความห่างคือตั้ง 31 คะแนน ไม่แปลกครับที่วันนี้ทางด้านลิงเนี่ยจะต่อแอตแลนตาดรีม 9.5 แอตแลนตาดีมเห็นแบบนี้นะครับเขารั้งอันดับ 2 นะอันดับ 2 ของสายเลยนะแต่มันเป็นการแพ้เยอะไปหน่อยนะครับเป็นการแพ้ 10 เกมและชนะ 14 เกมวันนี้ครับไผ่ทรีพ้อยต์เนี่ยขออนุญาตเลยนะขออนุญาตเลือกเชียร์เลยทางด้านเจ้าบ้านอย่างมิสตาลิงน่าจะเปิดบ้านไล่ถล่มแอตแลนตาดีมไปแบบไม่เหลือซากอย่างแน่นอน 2 ทีมในวันนี้ครับที่ไผ่ทรีพ้อยต์คิดว่าจะทำอะไรดีทางด้านหน้าช่อง คู่แรกนะครับเที่ยงคืนเลยให้ต่อทางด้าน Golden State Valkyries แต่คู่ที่2นะครับให้ต่อเช่นกันต่อที่ทางด้านมินนิโซตาลิงถูกจัดขัดใจก็สวนกับแนวทาง2คู่นะครับที่ไผ่ทรีพ้อยต์คิดวิเคราะห์แยกแยะออกมาให้แล้วเราจะพบใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ